คือในวันนี้ค่ะ มีแฟนคลับนะคะ ได้ไปเจอน้องแบมแบมนะคะ ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ เราก็ไม่รู้ค่ะ ว่าร้านอาหารอะไรนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มองหน้าน้องแบมเลยนะคะ เราก็สังเกตที่กล้ามน้องแบมอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่ามันแบบเด่นชัดแล้วก็ sexy มากนะคะ คือลุคพี่กันเลยกำลังดีค่ะ น้องแบมน่าจะได้แบบออกกำลังกายมาสม่ำเสมอนะคะ ถึงมีกล้ามที่แบบ perfect นะคะ คือน้องโตเต็มวัยแล้วอะน้องมีเสน่ห์แบบผู้ชายนะคะ คุณน้องดีมากค่ะน้องแบมเห็นแล้วหัวใจเต้นแรงค่ะ คุณผู้ชมว่าไหมคะ นอกจากกล้ามจะปังแล้วนะคะ ผลงานยังปังอีกด้วยค่ะ ท่ามกลางตัวท็อปของเกาหลีนะคะ น้องแบมค่ะสามารถขึ้นไปติด top สิบ ได้นะคะ กับยอดอัลบั้มอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าสิบเจ็ด อัลบั้มนะคะ ขายดีมากนะคะ แล้วก็อยู่ท่ามกลางตัวท็อปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบ็คฮยอนค่ะ ดีโอนะคะ คังแดเนียลค่ะ ยูโน วอนโฮ แทมินค่ะ และในวันนี้นะคะ Charm Official ค่ะ ก็ได้โพสต์รูปของแบมแบมนะคะ ทาง ไอ จี Story นะคะ น่ารักค่ะ กับ Charm X แบมแบมนะคะ ก็คอลเลกชันนี้ก็ขายดีมากเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม โอเคค่ะ ดิฉันขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ